อี พี ต่อไปครับ
เสียไม่คือเหลี่ยมยับยับ
เปลี่ยนสูตร
โอ้โอ้เปลี่ยนสุดเออเอาไปสู้กันทาสุดยอดครับพี่น้องครับแมวล่าเมื่อนี้เป็นแมวล่าน้อยซื่อๆได้นี่พี่น้องครับอย่าลืมอย่าพลาดวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มิถุนายนนี้ครับพบกับนะครับรวมพลลำเพลินออนไลน์นำโดยนะครับลุงโรจน์เพชรธงชัยพิมพ์ใจเพชรพระใจพรคือดีศิลปินพอคู่แม่คู่ทั้งนั้นเลยเกี่ยวกับลำเพลินนะครับพี่น้องสองมือเต็มๆมือแรกลำเพลินสมัยเก่ามือสองลำเพลินสมัยใหม่ครับพี่น้องครับอ่าบอกว่าเปลี่ยนสูตรอีกแล้ว
สูตรหลายแห้ง
ฮะ
คิดพออันข้าวบะเลโชไหมอันปิ้งโช
เอา อาจารย์แม็กกี้อาจารย์แม็กกี้วะ
เอา ครับ
เขาเอิ้นบักบักสูตรลาย
อาจารย์ ขนาดนี่แหละเขาว่าเรามองบ่เห็นแล้วก็ยังคิดพ่อพะนะสุดยอดเลย
ปาได้
ใส่เหมือนขึ้นสอดแจกกับเหมือนสุดเลย
อันนี้แม่นแม่นสูตรเจ้าที่ไปใส่ประกอบในการร่องนาเวทีที่นี่
เหลืออีกสองตู้
เหลืออีกสองตู้
บ่ทันได้ผลมาอยู่
พี่น้องครับเมืองเด้ออันนี้อันนี้ชุดเออคือคุณคุณวะ
อันนี้ก็
อันนี้ชุดชุดชุดไหน
ว่ามันมันหลาย
คือ คือได้ยินว่าที่มามาเป็นเพชรบ้านแพงบ่
ฟังไหน อ่า
เอาเอาสูตรมาไว้ก่อนบ่
เอาชุดมาไว้ก่อนพะนายโจ
ฮะ
เอาชุดมาไว้ก่อน
เอาสูตรมาไว้ก่อนพะนะ
เออ
เอาบอกกันคือว่าสิเอามาสุดเป็นว่าเป็นของที่ระลึกของพี่ของน้อง
โอ้ยกล่าวเว้าไปซะละบ่มีแผนแผนความเรา
มีแผน มีแผนวางแผน
บ่
วางแผนคือไฮโลนี่เหรอ
ว่าแผนไฮโลแบบไหนเอ๊ะผ้าปากตั้งไหน
คือเขาสิเล่นไฮโลเขาก็วางแผนก่อน
บ่
แฟนแฟน
เพราะเออเพราะกลางแผนมันมันสิเล่นได้สิสิไปลงได้เลย
แผนนั่นนะ
พี่น้องหลายคนหกพันกว่าคนหกพันสามร้อยคนชมสดๆในตอนนี้หลายคนต้องได้เบิ่งคลิปเพราะว่าคลิปมันสองชั่วโมงเกือบสามหมื่นสามหมื่นคนชมแล้ว
ชุดมันเป็นชุดชุดไอ้ชุดเก่านะครับว่ามันเสียวมาขายหรอกว่ามันเสียวมาประมูลแต่ว่าเอาไม่พี่พอดีได้มาออกช่องไอ้โจไอ้โจนะครับนุ่ม้โจแล้วก็เลยมาให้ชุดไอ้ให้ลอง
โอ ให้พี่น้องเมือง
ให้พี่น้องเบิ่ง
โอ
แต่ละชุดเนี่ยก็มีที่มานี่ชุดผู้กองอาหารเนี่ย
้ โอ้ โอ้ในชุดผู้กองอาหารนี่แหลมนี่
นี่ผู้กองอาหาร
มีงานบ้านใด
แม่นครับ
ไปก็ไปเที่ยวเป็นประจำนี่บอกโอ้ชุดผู้กองอาหารนี่
อันนี้ก็อันนี้ชุดทั่วไปแต่ว่าอันนี้รักใครประแดกหาบ่เห็นว่า
เออ โอ้บ่เห็นบ่
ชุด อ่า
อืมเอาคือว่าเสียมาประมูลอยู่สั่น
บอกพอมูลบ่มีหรอกบ่เดี๋ยวก็จะเป็นไอเป็นเนี่ยว่าเป็นที่ระลึกเจ้าของ
โอ้เป็นที่ระลึก
เอาไปจะเป็นมูลเป็นมั่งเจ้าของ
หาขามีคนอยากได้อยู่หน้าจอนี่ดิ
เดี๋ยวคอยโทรมาถามกันอันนี้ชุดอันเอียงก่อนหลีกทางให้เธอได้เนี่ย
บ่
หลีกทาง
เอาเพื่อมันหลายเด้
กันไล่กับบ่ขายเด้อคอยสิเป็นไปขายอยู่ขายกินเอาไว้ถ่ายให้ลูกให้เต้าไว้ถ้าเป็นมูลเป็นมั่งของมรดกตกทอด
แม่น
แม่นบ่เพิ่นว่า
เออ
โอ้หลายหลายหลายอีหลีพี่น้องครับ
เหลืออีกสองตู้
พอได้ลูกได้เต้าได้เบิ้งห้อยตีนห้อยมือ
แม่นยายตาปานนั้นยายแล้วก็เสียพ่อชุดไหนเนี่ยพะนะ อาจารย์แม็กกี้จะเอาจากสุดวะ
โอ้ผมอยากลดหุ่นใส่อยู่ครับเนี่ย
ผมมาไม่ได้เอาชุดมาขายสันนี้เลยนี่มันก็หลายครั้งแน่เถอะ
บ่สิไปขายเอามาให้เบิ่ง
หมอ
สันนี้คนซื้อสองสามพันนี่
เพิ่นสิเอาสูตรมาไว้ก่อนเราเจ้าของเพิ่นสิมานำคน
ว้าว
เดี๋ยว
ว้าวว้าวว้าวเองเออเองมันสิอย่าง
มีแผนบ่
เอาคิดว่า
ไอ้แพ้มาเว่าตอบพี่ตอบน้องเท่านั้นหน้าจอรถไปเอา
ว่า
พี่น้องต้องเมืองคลิปแท้ละหกพันห้าร้อยคนเหนียว
ครับ
กล้าตอบให้พี่น้องหกพันห้าร้อยคนบ่หรือสิถามสดๆพี่น้องครับ
ว่า
บางเวทเป็นบ่จอดรถลงมา ยายแหลมมาไป มาฮอดแล้วไปลักบังไฟเป็นบ่ อ่าลักบังไฟลักบังไฟเสร็จในวันที่เขาไปกินเขา
อืม ครับ
เพราะว่าสิไปกินเขาน้องโจ ไอ้ขอคุยเยอะบาทแน่
ครับ
เออ ไอ้คุยคุยยังไงไอ้คุยกันนี่ละไปทำรายการนี่ละเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าเด้
เออ ครับ
อันนี้อีหลีเด้พี่น้องนี่
อย่ามาอย่ามาไกลๆกันมันหลุดเฟรม
คุยกันมันมันสิเป็นความลับบ่เพิ่นว่าความลับแบบไรไอ้ เอาเว้าโลดจะไป
เนี่ย โอ้ยจะว่ากูมาจังไดดอกว่า
พอสุดมาหายข่อยนักสุด
เอ่อหูจักเบิดล่ะเพิ่นเว้า
เอาว่าจังไดพอแหลมยายแหลม
นี่ล่ะ
ความหมายว่าจังไดเอาเจ้าเว้าถามเขาเปลี่ยนสูตรอีก
โจ โจ
เอาว่าไหนพอ
อ้าย อ้ายว่า
เออ
อ้ายว่าอยาก มาอยู่นำเด้ปีนี้
ฮะ
อ้ายว่าอยากมาอยู่นำเด้ปีนี้
เอาเจ้าคือบอกปันไปเข้าฝันเล่าครับเถอะ
ว่าอ้าปากขึ้นเห็นเหลียไก่เลยเนาะ
เว้า
อ้าปากขึ้นเห็นเหลียไก่เลย
เว้าเองเออเองมันเด้อเนี่ย
พี่น้องเพิ่นที่ต้อนรับอยู่หกพันเจ็ดร้อยคนดูตอนนี้
ว่าจะไหนล่ะพี่น้องหกพันกว่าคนนี่
ฮะ
สิสิสิรับบ่
เดี๋ยว ผมที่โทรหาอีกผู้หนึ่งไงว่าโทรหากลางรายการเลยล่ะ
เออเข้าโทษโทษ
มื้อนี้บ่ได้คุยกันดอกมื้อนี้คุยแต่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เพิ่นว่าที่ไปไปยังเราอยู่ไอ้ไม่ไทยดิ
โอ้ แล้วเปิดเชียง
เมื่อวานเลยโทรหาเลยแฟนคลับทักหาแฟนคลับของใจ
แล้วสิเปิดเชียงว่าล่ะ
กำลังโทรหาครับยายจื่น ดอท คอม อ่านี่ละ
ที่โทรหาจื้นที่ว่ามันโทรหาพยาการ
ไม่เนียน โอ้โห ผมนี่โทรกลางรายการเลยครับนี่ยายจื่น ดอท คอม นี่มึงดูว่าเราสิรับบ่
เออ
อ้าวว่าลูกไผล่ะ
โอ้ยจะลูกผู้ใดลูกมาให้
พ่อแม่บ่บอกว่าสอนบ่
ลูกไข่ลูกไข่ไม่ใช่แล้วเจ้ากันโอ้
ลูกหัวหน้า
โอ้ลูกหัวหน้า
ย
ลูกหัวหน้า
ขอโทษหัวหน้า
เปลี่ยนมาใหม่ลูกหัวหน้า
เอาเรานอนเหรอที่ยายจื่น
ฮะ
ยายจื่น ดอท คอม นอนเหรอบ่
หมอหมอนอนในมื่นตาบ่ขึ้นเนี่ย
บ้าโจ
ครับ
อย่าวางสั่นไปสี่เถอะ
เออ
เปลี่ยนสูตรอีกก่อน
เอา
เอาเบ้าที่ๆกับเปลี่ยนชุดไหมอีกแล้วทีตัวนี้
มันสีบ่เบิด
มันที่บ่เบิด
โอ้เออเอา
อันนี้ได้น้ำได้แหลมแย่แหลมทงปุ๋ยนึงบางใหญ่พ่ายจนหนัก
ฮะ
มาเปลี่ยนอยู่หน้าสัตว์
โอ้ เอาบ่รับเลย
โอ้ยคนหัว
รับว่าล่ะ
เลยแต่
โทรหาบ่รับเลย ยายจื่นบ่รับ โทรหาผู้ใดวะโทรหา
โทรหาไป
เอาผู้ใหญ่บ้านน่ะใช่ก็ได้เนาะผู้บริหารร่วมเยอะผู้หนึ่งไงเนาะ
เออได้
ลองมึงเอาลองมึงปกติว่าโทรหายายจื่นเด้ อ่าการรายการเลยพี่น้องครับ
มันหลับแล้ว
เราคือนอนเว้นเดี๋ยววันนี้สี่ทุ่ม
เขาแรกก็บ่กินนะ
นี่จืดนะ
เออ
อืม
ไปมองว่าแต่เงี้ยเจียวหุ่นเนาะ
เอา ผู้หาพยาบาลกลางรายการสดๆเลยครับเป็นทีมผู้บริหารครับผู้ใหญ่มานะใช่บัดดีครับ เอาคือบ่รับ ฮัลโหล
อันนี้กำลัง
เอารับอยู่คือบ่บอก
แก้เป็นโรคกันตัว
โรคยัง
ความดันกลาง
เฮ้ย
โอ้
มันไม่ได้อินดี้สมัยไม่พบนันกลางนี่
มันติดต่อเนี่ยแพ้ให้เขาโควิดนี่เลย
ว่าฮัลโหลโอ้ที่เราฮัลโหลพยาบาลใช่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรายการสดๆเลยครับ บอพอดีพอดี ไอ้ลูกแพรลูกแพร คนว่าถึงมาอะไรเอาเนี่ยแหลมบอกผมจะขายว่า
ลูกแพ้ มาที่มากินคาโตนะ
คือวางสัตว์
เอ้า บ่มีอะไรที่มาหาอยู่สิแตกอย่างเนาะ
เอาหาคามาฟอดเอากล้ามมันนั่นเด้
เอ้ยบ่เดียวบ่เป็นนักมวยเนาะ
อยากเป็นนักยิมสติกเนาะ
เออ
ฮัลโหลเอามามา
อาลูกแพ้จะว่าจะมาอยู่น้ำจะว่าจะได้สิรับบ่
น้ำไอ้ลูกให้อยู่
น้องผู้ใหญ่ ลูกแพ้ว่าที่มาอยู่น้ำปีละ โควิดเศร้าละ เออสิฮับว่า ไว้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ฮะ ไหวไปยังมันอยู่คนละสายเนี่ย อันนี้สายจวดเนี่ยเลย ลูกแพ้เขาก็ สายทบไล่เนาะ
ตั้งแต่ยายจื่นมากกับจมออกเฟซอยู่นี่ว่าโอ้ยบ่ได้เกิดบ่ได้เกิดลูกแพ้มาอยู่สิเจ้าสิได้เกิดบ่บ่
โอ้ยสบายเลย
เห็นบ่
เออ
ที่เราเกิดไง
สิรับบ่รับเดี๋ยวจังไหนจังว่ากันเนาะซะเนาะ เออเออเอาโอเคจังว่ากัน
พิจารณาอยู่แล้ว
เอาพอเจ้าเจ้าสิรับเดี๋ยวเอาโทรหาอีกผู้หนึ่งก่อนเอา
ไป
เอาเจ้าไปคุยกันเอา เอาบรรยากาศเนี่ย
ผมว่าเตรียมตัว
เอาบรรยากาศ
เตรียมตัวทำเจ้าของ
คุยกันเอา
คุยดอก
ฮะ
อาการอยู่หันละ
เออ บอกเลขจะเทียวไว้ยายแหลม
ฮะ
ประสบการณ์บอกเลขเจ้าจะเทียวบ่
โอ้ยเสือกูเห็นปันหมาตัววะ
ข่อยว่าแล้วว่าผู้ใดกับพ่อเปิดกันพ่อข่อยก็คือกัน อันยามมีชีวิตอยู่ว่าลูกทุกข์ลูกยากไรบ่นะ
เออ
บัดโว้ยบัดเสียไปแล้วบ่มาบอกจักเม็ดเลย
พี่น้องเจ็ดพันคนว่าอยากฟังจากไอ้
แต่ได้อยู่แล้วก็บ่ซื้อเลขจักเที่ยเนาะ
เนี่ย เอาเอาเอาว่าได้เขาเรื่องจักเทียเลยเอาเปลี่ยนชุดอีกเลยเปลี่ยนชุดอีกชุดเบิดไป
โอ้บ่ได้ละ
เออ
เรียนทำไม
พี่น้องรุ่นอยากฟังไอ้เจ็ดพันคนเดี๋ยวนี้
เอาไป
คนนี้แหละยายจื้นที่จะบอกจะมาอยู่ด้วยพะนะ
อืม
รับ รับรับรับเอาก็ไม่เอาพี่เขาหลักกับกาแฟป่ะครับคือว่ารับรับมันที่ไปหลงกันกับกาแฟเด้
โอ้ย แบ่งแบ่งโซนออกได้ไหมโจ
ฮะ
ผู้หนึ่งว่าสิมาอยู่สิรับบ่ผู้หนึ่งว่าสิมันขายกาแฟสิรับบ่คนกาแฟเพราะว่ารับเพราะว่า
พิมพ์คำว่ารับเอามาให้บอลบ่
แมน
โอ้ยฉันฉันไม่ได้เสียกาแฟเด้อประชาสัมพันธ์นี่ครับพิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรท่านน่ะซื้อกาแฟสามกล่อง
กับแม่กาแฟ กาแฟ คอยกระลงดีใจเพิ่นว่าลูกแพ้ลูกแพ้สิมาอยู่สาวหน่อยสิรับบ่รับรับบ่ได้แท้เพิ่นสั่งกาแฟโอ้ย
กาซื้อกาแฟเสด็จสองกล่องขึ้นไป
เออ
หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
แถมบัตรออนไลน์วันที่สิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทฟรีซื้อสามกล่องกับแถมแก้วคือเก้าแถมบัตรร้อยสี่สิบเก้าบาทอีกฟรีผู้ใดเสียวพิมพ์คำว่ารับพร้อมเบอร์โทรเด้อแต่ว่าเลี้ยงไอ้ลูกแพ้บ่เนี่ยเอาจังไหนล่ะบ่เนี่ยพี่น้องเจ็ดพันคนคือรุ่นอยู่เจ็ดพันสองร้อยคนแล้วนี่ไหน
ครับ ครับ อ่า
เอาเบาเลยครับมีมีผมยี่ยังผมนี่พ่อไอ้เบ้ากลางรายการเลยเอา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อาจารย์เมกี้หนุ่มคีย์บอร์ดเป็นเป็นเอคอเดียนเป็นเปิดใจเลยเอา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็เป็นหมอลำอีกวงหนึ่งนะครับที่เป็นแหล่งพักพิงของเราศิลปินบ่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับคือจังหนุ่มโจนะครับบ่าวโจนี่แหละเพิ่นตั้งเพิ่นตั้งสำนักงานอยู่นี่แล้วก็ตั้งเป็นแมวล่า
เนี่ย เจ็ดพันสองจ้ะ
ดีใจนะครับ
แม่นบ่คนเบิ่ง
มองนี่เป็นมองท่ามา
วันนี้สดๆเลยนะ
แล้วล่ะ
หากินของเหล่าศิลปินนะพี่น้องเนาะไผสิมาอยู่เพิ่นก็บ่ตีบ่งีบนะครับเพราะว่าสิเป็นศิลปินรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับเรื่องของลูกแพรวไรพรสิมาอยู่นำเพิ่นบ่หรือว่ามาบ่หรือว่าบ่มาก็คอยฟังข่าวไปเรื่อยๆก็แล้วกันเพราะว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับท่านบอกว่ามามื้อนี้นะครับหรือว่ามาเทอมหน้านี้เกิดโควิดหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา
คนเขามาเบิ่งหลาย เอาสถิติคนนี้กันนะครับพี่น้องครับ